สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ World Comments พื้นที่ที่เราจะพาคุณไปฟังเสียงของโลก ไม่ว่าจะเป็นข่าวการเมือง ความขัดแย้งระหว่างประเทศ หรือแม้แต่คอมเมนต์เด็ดๆ จากแฟนๆข่าวทั่วโลกค่ะ
ใช่แล้วครับ เพราะที่นี่เราไม่ได้แค่นำเสนอข่าว แต่เราพาไปฟังมุมมองจากผู้คนหลายภาษา หลายวัฒนธรรม ที่อาจคิดไม่เหมือนเรา แต่น่าสนใจเสมอ
ทุกคอมเมนต์มีความหมาย ทุกความคิดเห็นมีพลัง และทุกข่าวเราจะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังทางการเมือง หรือยุทธศาสตร์สงครามที่โลกไม่เคยรู้
เพราะเราเชื่อว่าในโลกที่ข่าวสารหลั่งไหลไม่หยุด เสียงของประชาชนจากทั่วโลก คือสิ่งที่ควรค่าต่อการฟังมากที่สุด
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณใต้คลิป เพราะนี่คือ World Comments เสียงของโลกอยู่ที่นี่
วันนี้เรามีประเด็นใหญ่มาคุยกัน คือเรื่องที่อิสราเอลประกาศเพิ่มงบประมาณด้านความมั่นคงครั้งใหญ่เลย ตัวเลขนี่ 42,000 ล้านเชเกลนะครับสำหรับปี 2025 ถึง 2026 คิดเป็นเงินไทยนี่ก็หลายแสนล้านบาทเลย ถือว่าเป็นการลงทุนด้านความมั่นคงที่สูงเป็นประวัติการณ์เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ตัวเลขมหาศาลขนาดนี้มันก็สะท้อนสถานการณ์ที่ค่อนข้าง เรียกว่าซับซ้อนตึงเครียดมากที่อิสราเอลเจออยู่นะคะ คือต้องรับมือกับภัยคุกคามหลายด้านพร้อม ๆ กันเลย ทั้งจากกาซาเอง แล้วก็มีความตึงเครียดสูงตรงชายแดนเลบานอนกับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ด้วย ไหนจะกลุ่มติดอาวุธในซีเรียที่อิหร่านหนุนหลังอีกนะคะแล้วก็ยังมีภัยโดยตรงจากขีปนาวุธของอิหร่านเองอีก
อ๋อ ครับครับเข้าใจเลยครับว่าสถานการณ์มันกดดันรอบด้านจริงๆ งั้นการเจาะลึกของเราวันนี้ก็จะเน้นทำความเข้าใจว่า ทำไมต้องเพิ่มงบเยอะขนาดนี้ตอนนี้ แล้วเงินก้อนใหญ่เนี่ยจะเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง แล้วมันมีความหมายเชิงยุทธศาสตร์ยังไงนะครับ เราก็จะอ้างอิงจากรายงานแถลงการณ์ของรัฐบาลอิสราเอล แล้วก็บทวิเคราะห์ของสื่อท้องถิ่นเขาด้วยนะครับ
ค่ะ จากข้อมูลที่ออกมานะคะ ความจำเป็นเร่งด่วนที่สุดเลย ที่ทางพลโท Amir Baram ผู้อำนวยการใหญ่กระทรวงกลาโหมอิสราเอลเขาเน้นย้ำมากๆ ก็คือภารกิจฟื้นฟูคลังแสงนะคะ อันนี้คือต้องทำทันทีเลย
อ๋อ เรื่องคลังแสงพร่องนี่เอง ประเด็นนี้ชัดเจนมากครับ เพราะอย่างสงครามรอบล่าสุดกับกาซานี่ มีการใช้ทรัพยากรป้องกันทางอากาศไปเยอะมากจริง ๆ อย่างที่เราเห็นข่าวตัวเลขการใช้จรวดสกัดของ ไอออนโดม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ต้องยิงสกัดจรวดเป็นพันๆลูก ในเวลาไม่กี่วันเอง แค่ 7 วันนี้ก็ปาไป 5,000 กว่าลูกแล้ว
อืม เยอะมากค่ะ
ทำให้พวกคลังอาวุธสำคัญสำคัญโดยเฉพาะระบบป้องกันหลักอย่างไอออนโดมที่ใช้รับมือภัยระยะใกล้นะครับ กับอีกตัวคือเดวิสลิงใช่ไหมครับ ที่ใช้รับมือพวกขีปนาวุธ
ใช่ค่ะ เดวิสลิงสำหรับระยะกลางถึงไกล
ครับครับ พวกนี้ก็ลดลงไปต่ำกว่าระดับที่ปลอดภัยแล้วว่างั้นเถอะ
ถูกต้องค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องรีบผลิต รีบหามาเติมให้เต็มคลังโดยเร็วนะคะ
ครับ
แต่ว่านะคะ การเติมสต็อกอาวุธกระสุนที่ใช้ไปเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่ง เรื่องที่น่าสนใจกว่าแล้วก็ชี้ให้เห็นภาพระยะยาวเลยก็คือ งบก้อนนี้ไม่ได้มีแค่การเติมของเก่า ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งคือการลงทุนสำหรับแผนยุทธศาสตร์ การสะสมอำนาจระยะยาว อันนี้เป็นแผนที่มองไปข้างหน้าเลยค่ะ แล้วก็จะเริ่มจริง ๆ จัง ๆ ตั้งแต่ปี 2027 นู่นเลย อันนี้ตามคำสั่งนายกเนทันยาฮูโดยตรง
อ๋อ แผนระยะยาวที่ว่านี่มันมีหน้าตาหรือเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมครับ พอจะลงรายละเอียดได้ไหมครับ
เป้าหมายหลักๆ ของแผนระยะยาวนี่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ คือ 1. เสริมความพร้อมรบโดยรวมของกองทัพ 2. คือพัฒนาขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลให้ดีขึ้นไปอีก 3. ยกระดับเทคโนโลยีป้องกันเชิงรุกให้มันล้ำหน้าขึ้นไปอีก และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือการลงทุนครั้งใหญ่ในโครงสร้างพื้นฐานด้านไซเบอร์ แล้วก็สิ่งที่เรียกว่า สงครามอัจฉริยะ หรือ intelligent warfare นะคะ
สงครามอัจฉริยะ
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อรักษาแล้วก็เสริมสร้างสิ่งที่เรียกว่า ความได้เปรียบทางเทคโนโลยี หรือ QME ซึ่งอิสราเอลเขามองว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยในการรับมือกับภัยคุกคาม แม้ว่าขนาดกองทัพอาจจะเล็กกว่าบางประเทศแถวนั้นก็ตาม
ครับครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่า เทคโนโลยีในสงครามอัจฉริยะ หรือการป้องกันเชิงรุกที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรบ้างครับ
ตัวอย่างที่ชัดๆเลยนะคะ ก็อย่างเช่น การพัฒนาระบบที่ใช้ AI ในการตรวจจับระบุเป้าหมายอัตโนมัติ หรือการเร่งพัฒนาอาวุธเลเซอร์พลังงานสูง อันนี้เอาไว้สกัดจรวดโดรน ซึ่งต้นทุนต่อการยิงมันจะถูกกว่าระบบปัจจุบันเยอะมาก
อ๋อ เลเซอร์
ใช่ค่ะ แล้วก็การใช้ AI มาช่วยในการบัญชาการควบคุมในสนามรบ การพัฒนาฝูงโดรนขั้นสูงที่มันทำงานร่วมกันได้เป็นฝูงๆ แล้วก็การเชื่อมโยงข้อมูลจากดาวเทียม ข่าวกรองภาคพื้นดินแบบเรียลไทม์เลย เพื่อให้เห็นภาพสถานการณ์ที่สมบูรณ์ที่สุด
โห ฟังดูไฮเทคมาก
ค่ะ พวกนี้แหละค่ะคือเทคโนโลยีที่อิสราเอลเชื่อว่าจะสร้างความแตกต่าง แล้วก็คงความเหนือกว่าในสนามรบยุคหน้าได้
ครับ การลงทุนระดับนี้ แน่นอนว่ากระทบเรื่องงบประมาณแน่ๆ ผมเห็นสื่อเศรษฐกิจของอิสราเอลอย่าง Globes หรือ The Marker ก็เริ่มออกมาเตือนเรื่องแรงกดดันต่อการคลังเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้ทางรัฐบาลเขาก็ทราบ แต่ว่ารัฐมนตรีคลังก็ออกมายืนยันชัดเจนนะคะว่า ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากการลงทุนในความมั่นคงเพื่อความอยู่รอดของชาติ ส่วนเงินจะมาจากไหน ที่คาดการณ์กันก็คงหนีไม่พ้นการปรับลดงบประมาณส่วนอื่น ๆ ที่เป็นของพลเรือนนะคะ อาจจะต้องกู้เพิ่ม ออกพันธบัตรพิเศษเพื่อการป้องกันประเทศ หรืออาจจะมีการนำเงินสำรองฉุกเฉินบางส่วนออกมาใช้ด้วย ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่แลกมาด้วยต้นทุนทางเศรษฐกิจที่สูงเหมือนกันค่ะ
อืม ครับ เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดแล้ว อะไรคือเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์จริง ๆ ครับ เบื้องหลังการทุ่มงบครั้งใหญ่นี้
ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นนะคะ ตามที่รัฐบาลอิสราเอลสื่อสารออกมา เป้าหมายหลักเลยคือการป้องปรามค่ะ หรือ deterrence เขาจะเน้นย้ำตลอดว่า เราเสริมความแข็งแกร่ง ไม่ใช่เพื่อเริ่มสงคราม แต่เพื่อป้องปรามไม่ให้ศัตรูกล้าเริ่มสงครามกับเรา
อ๋อ ป้องปราม
ค่ะ แนวคิดนี้ก็สอดคล้องกับหลักการที่รัฐบาลเนทันยาฮูยึดถือมาตลอด คือ สันติภาพที่แท้จริง จะเกิดได้ก็ต่อเมื่ออยู่บนพื้นฐานของความแข็งแกร่งเท่านั้น
ครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความกังวลจากบางฝ่ายในภูมิภาค หรือนักวิเคราะห์บางส่วนที่มองว่า การทุ่มเทขนาดนี้ถึงจะบอกว่าเพื่อป้องปราม แต่มันอาจจะถูกมองว่าเป็นการยกระดับความตึงเครียด หรือไปกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันสะสมอาวุธในภูมิภาคมากขึ้นไปอีกหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นเป็นมุมมองที่สำคัญ แล้วก็เป็นความท้าทายที่มีอยู่จริงนะคะ คือการสร้างสมดุลระหว่างการเสริมศักยภาพตัวเองเพื่อป้องปราม กับการหลีกเลี่ยงไม่ให้เพื่อนบ้านหวาดระแวง หรือเกิดการแข่งขันทางอาวุธกันเนี่ย มันเป็นโจทย์ที่ซับซ้อนมาก โดยเฉพาะในบริบทของตะวันออกกลางที่มันเปราะบางอยู่แล้วนะคะ
ครับผม สรุปได้ว่าการตัดสินใจเพิ่มงบประมาณกลาโหมครั้งประวัติศาสตร์ของอิสราเอลครั้งนี้ ก็เป็นการตอบสนองโดยตรงต่อภัยคุกคามหลายด้านที่มันรุนแรงขึ้นพร้อม ๆ กันนะครับ โดยเน้นทั้งแก้ปัญหาระยะสั้น คือฟื้นฟูคลังแสงที่ใช้ไป แล้วก็ลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ระยะยาว ในเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูง เพื่อรักษาความได้เปรียบ แล้วก็สร้างอำนาจป้องปรามศัตรู ตามหลักที่ว่าสันติภาพผ่านความแข็งแกร่งนั่นเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็นำไปสู่คำถามสำคัญให้เราขุบคิดกันต่อนะคะ คือแม้เป้าหมายที่เขาประกาศ คือเตรียมพร้อมเต็มที่เพื่อหลีกเลี่ยงสงคราม หรืออาจจะเรียกว่าเตรียมรบเพื่อไม่ต้องรบก็ได้ แต่คำถามที่น่าสนใจคือการทุ่มเททับทรัพยากรแล้วก็เทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยมากๆ ในระดับนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อเสถียรภาพโดยรวมของภูมิภาคตะวันออกกลางในระยะยาวยังไง การสร้างความแข็งแกร่งที่ดูเหมือนจะก้าวกระโดดไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วแบบนี้ มันจะนำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืนอย่างที่หวังไว้จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันจะกลายเป็นตัวเร่งให้เกิดการแข่งขันทางอาวุธ แล้วก็ยิ่งเพิ่มความหวาดระแวงระหว่างประเทศต่างๆ ในภูมิภาคให้มันรุนแรงมากขึ้นไปอีก อันนี้น่าคิดค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวม มุมมอง และเสียงสะท้อนจากหลากหลายผู้คนทั่วโลก ในประเด็นที่เรานำเสนอวันนี้ครับ
คุณผู้ชมล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คิดเห็นเหมือนกับชาวต่างชาติ หรือมีมุมมองที่แตกต่าง
แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เพราะที่นี่เราเปิดพื้นที่ให้เสียงของทุกคนมีความหมาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกคอมเมนต์จากทั่วโลก ที่เราจะรวบรวมมาให้คุณในคลิปต่อไป
นี่คือ World Comments เสียงของโลกอยู่ที่นี่ World Comments, the voice of the world.